สวัสดีครับ BoooTV กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราปล่อยให้เพื่อนๆคิดถึงกันมาค่อนข้างใช้เวลาหลายเดือนเลยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับใน episode ใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ glove นะครับว่า glove เนี่ยมีกี่ชนิด แล้วก็แบบไหนที่เหมาะกับตำแหน่งอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็หลักๆนะครับในเบสบอลซอฟต์บอลเนี่ยก็จะมี glove เนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ผมแบ่งเองแหละ แบบแรกนะคะก็คือนี่เป็น mitt แล้วก็แบบที่สองเป็น glove นะครับเดี๋ยวมันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็แบบแรกนะครับที่เราจะพูดถึงนะฮะก็คือ mitt นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น mitt ของ catcher แล้วก็ mitt ของ base หนึ่งหรือว่า first baseman นะครับ ความแตกต่างของเจ้าสองตัวนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวนี้ก่อนเนาะ mitt ของ catcher เนี่ยนะฮะก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ catcher รับลูก pitch จาก pitcher นะครับ ความหนาของช่วง heel นะครับ ตรงนี้ก็จะมีความหนาหนามากเนี่ยเอามือจับได้เลยว่ามันหนา แล้วก็ pocket ที่อยู่ตรงนี้นะครับ พอรับตรงนี้ปุ๊บ ด้วยความที่มันมีความโซนของมันเนาะมันจะไม่เจ็บเวลาที่เรารับลูกที่มีความเร็วสูงนะครับ หรือความแรง ก็นี่ครับ pocket มันอยู่ตรงนี้ ด้วยความที่มันตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบสอง นะครับ มันก็เลย มันเป็น mitt เบสบอลซะมากกว่า พอรับลูกซอฟต์บอลมันก็จะเลยประมาณนี้นะครับ มันหุบได้ไม่หมด เนี่ยมันตื้น แต่มันก็ใช้เล่นได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น mitt base หนึ่งนะครับ สังเกตได้เลยว่า mitt base หนึ่งเนี่ย pocket ลึกมากครับ นี่ลึกเข้าไปมาก เวลาใส่ลูกเข้าไปเนี่ย ปิดเกือบหมดเลยนะครับ ความแตกต่างของ mitt base หนึ่งนะฮะกับ mitt catcher mitt base หนึ่งเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อให้ตำแหน่ง base หนึ่งเนี่ยใช้รับลูกที่เพื่อนๆขว้างมานะครับ จากที่ต่างๆในสนามนะครับ แล้วก็สามารถใช้จั่วได้ง่ายนะครับ การ scoop นะฮะการจั่วแบ็คแฮนด์แบบนี้หรือโฟร์แฮนด์ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แต่ก็คนไม่น้อยเลยนะครับ ก็ใช้ mitt base หนึ่งในการนั่ง catch นะครับ ซึ่งด้วยความได้เปรียบของมันเนี่ยคือ pocket มันลึกมันรับง่ายนะครับ แล้วก็มันมันไม่หนักเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับ mitt catcher แต่ผมว่าน้ำหนักมันก็พอๆกันนะ ไม่เคยชั่งเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมผมก็ชอบ mitt base หนึ่งมากกว่า เวลานั่งรับ catch ให้เพื่อนนะครับ มันลึกดีรับง่ายนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็น glove ของ infielder นะครับ นี่เป็น glove แบบนี้ประเภทที่สองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น glove pitcher นะครับตำแหน่ง pitcher ก็คือสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ส่วนมาก glove pitcher เนี่ยที่เขาเขียนกันตามตำราบอกมาเนาะก็จะเป็นเว็บแบบปิดนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเว็บแบบ basket web นะครับ เว็บสานปิดแบบนี้ ข้อดีของมันนะครับก็คือ pitcher เนี่ยเวลาจะทำลูกเปลี่ยนหรือลูกอะไรเนี่ยก็ปิดไว้ไม่ให้ใครเห็นนะครับ ว่าทำลูกอะไรนอกจากรับทรายจาก catcher มาแล้วก็เปลี่ยนลูกนะครับ ถ้าเป็นเว็บแบบอื่นอย่างเช่นเป็น cross web cross web ก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางทีมันก็เห็นได้เนาะเห็นเห็นเห็นลายในการจับลูกของ pitcher นะครับ batter ก็อาจจะเดาลูกได้ แต่เอาจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้เดาง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะส่วนมากเขาก็ปิดกันตรงเนี้ยอยู่ในเนี้ยมันก็ไม่ตรงนี้อยู่ดีนะครับไซส์ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ในด้านของ glove pitcher เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ fix กันเรื่องไซส์เท่าไหร่เนาะใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ลำดับต่อมาครับ ก็จะเป็น glove ของผู้เล่นตำแหน่ง middle infield นะครับ นี่ตัวนี้ก็พูดถึงก็เป็น glove pitcher ก็ได้เหมือนกันเนาะ มันก็เป็นเว็บปิดเหมือนกัน ตัวนี้ฮะก็เป็นทรงแบบนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ตัว pocket ตัว palm กว้างพอสมควร ก็เกือบจะย้วยแล้วนะฮะ มีอายุพอสมควรตัวนี้ ก็ glove ของ middle infield นะครับ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นไซส์ถ้าเป็นของซอฟต์บอลนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสองจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นเบสบอลนะครับ ส่วนมากเขาก็จะนิยมใช้กันที่ตั้งแต่ สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไปถึง อ่า สิบสอง ไม่เกินนี้นะครับ ด้วยความที่ลูกเบสบอลเนี่ยมันเล็กกว่าลูกซอฟต์บอลนะครับ ก็ต้องใช้ glove ที่มีขนาดเล็กพอสมควรในการเล่น middle infield นะครับ middle infield เนี่ยก็คือผู้เล่นในตำแหน่งเบสสองหรือ shortstop นะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณตรงนี้ สมมตินี่เป็น field นะ รูปสามเหลี่ยม diamond อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความเร็วนะครับในการถ่ายบอลเพื่อเล่น double play หรือว่า play อื่นๆให้กับเพื่อนนะครับ เขาก็เลยจะนิยมใช้ glove ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างจะเล็กเลยแหละ แล้วก็มี pocket ที่ตื้นนะครับ ฝรั่งใช้คำว่า shallow pocket นะครับ ก็คือด้วยความที่พอ พอลูกเนี่ยมันเข้าไปใน glove ก็สามารถหยิบออกมาได้ง่ายเพื่อถ่ายบอลเล่นต่อนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก glove outfield ซึ่งมีอ่า pocket ที่ค่อนข้างลึกนะครับ เวลาหยิบลูกเนี่ยก็จะลำบาก พอจะเล่น play ที่มันต้องใช้ความเร็วความต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะทำได้ช้ากว่า glove ของ middle infield นะครับ แต่ตัวนี้ก็ลึกพอสมควรเลยนะ pocket ส่วนส่วนมากใช้เล่นกับซอฟต์บอลนะครับ ลูกมันก็จะย้วยเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะลึก ตัวนี้ก็เป็น glove Minor Infield ครับ แต่ว่าก็เป็นอย่างเงี้ยเป็น T-Web นะครับ ค่อนข้างเก่าขาดแล้วด้วยตัวนี้ใช้มานานพอสมควรไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่ทรงก็จะตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบแบบนี้นะครับ คือ basic เนี่ยที่ส่วนมากเขาสอนให้ใช้รับกันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะแต่คือพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอ glove มันเริ่มหายแข็งมันนิ่ม ส่วนมากเราก็รับแบบนี้เราไม่รู้ตัวหรอกส่วนมากเราจะรับเป็นทรงแบบนี้กันนะครับ ก็พี่เจนเขาเคยบัญญัติศัพท์เอาไว้ว่าเป็นทรง very good นะครับ ก็คือเวลารับเนี่ยเป็นแบบโบ๊ะหนึ่งลูกเข้าไปปุ๊บรับอย่างนี้ นี่เหมือนกันไหม very good นะครับ อันนี้เรื่องทรงของ glove เนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็อาจจะชอบดัดให้ทรง glove มันเป็นแบบนี้นะครับ แบบคล้ายๆทรง outfield ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็ชอบใช้แบบนี้นะครับ หนักกว่านี้ก็มีนะฮะแบบแบบไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวแดงบางที อันนี้มันมาจากโรงงานมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว super very good นี่รับแบบนี้เลย โป้งโป้งไปกลางหรือไปนิ้วชี้เนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้มัน glove เบสบอลใช้เล่นซอฟต์บอลลำบาก pocket มันตื้นมากแล้วมันทรงเป็นอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับก็เป็น glove ของผู้เล่นตำแหน่ง base สามแล้วก็รวมถึง utility player นะครับอ่า utility player ก็คือเป็นตำแหน่งที่อ่าค่อนข้างเป็นตัวฟรีนะครับว่าอยู่ตรงไหนก็ได้เหมือนกัน glove ส่วนมากที่เขาแนะนำกันมาก็จะเป็นไซส์ที่ สิบสอง นะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็น สิบสอง นิ้วนะครับอ่าก็เหมาะกับสำหรับการเล่น base สาม infield ตำแหน่งอื่นๆก็ก็ก็เล่นได้นะครับ คือมันก็อยู่ที่ความถนัดส่วนตัวนะครับ ว่าชอบใช้ glove แบบไหนนะฮะแต่อ่าตัวนี้ สิบสอง นิ้วก็คือเล่น base สามก็ได้ base สามเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็น hot zone นะครับ hot corner เวลามีคนตีใส่เนี่ยก็จะตีอาจกันโป้งป้าง ด้วยความที่ pocket ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็บางก็รับง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้เล่น outfield ก็ไม่เสียหายครับ เพราะมัน สิบสอง นิ้วค่อนข้างจะยาวพอสมควร รับ fly ball ก็ง่ายนะครับ ถ้าอย่างใน Major League เนี่ยก็จะมีคนที่ใช้ glove ไซส์ถึง สิบสองจุดสองห้า นะครับในการยืนตำแหน่ง base สามนะครับ ก็คืออ่า เค บี Kris Bryant นะครับอ่าเบอร์ สิบเจ็ด ของ Chicago Cubs นะฮะ ก็ใช้ glove สิบสองจุดสองห้า ในการเล่น base สามนะครับ นี่ผมว่าก็น่าจะเป็นคนที่ใช้ glove ยาวที่สุดใน infield ใน Major League แล้วนะ ถ้าไม่นับพวก base หนึ่งนะครับ ก็ถัดมาสุดท้ายนะครับ ก็เป็น glove สำหรับตำแหน่ง outfielder นะครับ ก็ส่วนมากเขาจะชอบใช้ดัดให้ glove เป็นทรงแบบนี้กันนะฮะ โป้งไปนา เอ้ย โป้งไปก้อยปิดอย่างนี้นะครับ แต่ผมอะผมถนัดใช้แบบกึ่งกึ่ง very good หลังๆมันก็ไม่กึ่งละ มันก็ very good แล้วล่ะ พอมันรับมันก็อย่างนี้ ก็ glove ของ outfield นะครับ สังเกตได้จากความยาวเป็นพิเศษเลย ถ้าเทียบกับเพื่อนๆตัวอื่นๆนะครับ อย่างตัวนี้ยาว สิบสาม นิ้วนะครับ ใช้เล่นซอฟต์บอลค่อนข้างสบายเลย เพราะว่ายาวนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังรับว่าวอยู่ดี ก็ glove ที่ยาวเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น glove outfield สังเกตได้ง่ายเลยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้รับลูกที่มันอยู่บนฟ้า แล้วก็เวลาเราต้องวิ่งไล่ ลูกให้ทันนะครับ ความยาวมันก็จะได้เปรียบ สมมติลูกมันโดนตรงนี้มันก็ยัง กลิ้งเข้ามาเข้า glove ได้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเว็บตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Ichiro Web นะครับ ก็คือถ้าอย่างเป็นยี่ห้ออย่าง Rawling เนี้ยเขาก็จะเรียกกันว่าเป็น Chap East นะครับ แต่ว่า มันความแตกต่างของเจ้าตัวนั้นกับตัวนี้มันมันต่างกันตรงนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเลสตัวเนี้ย นี่นี่นั่น คือถ้าเดี๋ยวผมโชว์ภาพให้ดูแล้วกันปุ๊บนี่มันมันต่างกันนี้นะฮะถ้าเป็นตัวของ Rawling กับตัวจากฝั่งค่ายญี่ปุ่น หรือว่าทรงทางฝั่งเอเชีย หน้าตาเว็บมันจะคล้ายๆกันนะ ที่เรียก Ichiro Web เพราะว่าเมื่อก่อน Ichiro ใช้เว็บแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น เว็บแบบนี้ในช่วงหลังๆนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า สวยกว่า นี่นะครับ ลึกยาวใหญ่บานนะครับ glove outfield ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ glove แต่ละประเภทในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็จะถามว่าใช้ glove แบบนี้กับตำแหน่งนั้นได้ไหมผิดไหมไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะใช้ glove แบบไหนก็ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ใช้ให้มันเป็นที่เราใช้ได้ก็พอนะครับยกเว้นอย่างเช่นอ่าถ้าจะเอา mitt ไปอยู่ outfield อยู่ infield เนี่ยก็กรรมการน่าจะไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะใช้ glove infield outfield ไปเล่น catcher เล่นเป็นหนึ่งก็ไม่มีใครว่านะครับบางคนก็ใช้ได้ใช้ดีด้วยนะครับ อยู่ที่ความถนัดล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ในการเลือกซื้อ glove นะครับไว้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงในตอนหน้านะครับว่า งบเท่านี้ซื้อแบบไหนดีมือหนึ่งมือสองมือสามเป็นยังไงนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะชวนพี่ๆมาร่วมถ่ายทำด้วยนะครับ พอดีว่าวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับ พอดีผมถ่ายวันนี้วันพฤหัสช่วงประมาณ สามสี่ โมงนะครับ ก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ แล้วก็บวกกับช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะระลอกใหม่นะครับระลอกใหม่ ไม่ใช่ระลอกสองนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืม หาเวลาไปเล่นซอฟต์บอลเบสบอลกันบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จากที่ว่าจะมีแข่งก็อาจจะต้องเลื่อนไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ take care ตัวเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเรา BoooTV ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ